สวัสดีครับวันนี้จะมาพาชมเจ้าดาวรุ่งนะครับ ลูกชายตัวเดียวของลุงเพชร ควายเผือกที่สวยงามมากนะครับ พร้อมกับ ตัวเมียนะครับ ตัวเล็กเป็นของ ควายอุทัยนะครับเหล่าลุงยูนนะครับ เจ้าดาวรุ่งนะครับ สูงใหญ่ยาวมากครับ เหมาะสมกับเป็นพ่อพันธุ์ สวยงามมากนะครับ หน้าเขาดี ขาใหญ่ กระโหลกใหญ่ เหมาะสมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต ของเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ฟาร์มฮาเล่ ที่ให้การ ถ่ายทำในวันนี้นะครับ ฟาร์มฮาเล่บอวิน สนใจเข้ามาดูตัวจริงน้องได้นะครับ หลังสวนน้ำบอวินนะครับผมปักหมุดเข้ามาเลย คอกควายฮาเล่
บริหารงานโดย เฮียดอนครับ